คลิปนี้ก็อยู่กับสาวปานกกอกนะคะอืมก็น้าแต่ก็มานะคะ
ซีซีเปิดว่าโอ้ยตายเดี๋ยวหาเก้าหาแปดมีอยู่บ่ครับ
โอ้ยอย่าไปถามตัวนั้น
แน่
ดังพูดกระโดดกระโดด
มันดังเลยนะก็ว่ามันถือกว่าจะได้ตัวดังๆนี่แล้ว
ขออนุญาตถ่ายน้าแตนะคะ
แล้วว่ามันถือ
ถ่ายรูปคนมานี่
พี่น้อง FC จะซื้อกับสองคนที่ถูกแน่นอนจ้า
เอาดันๆนะครับนะเอาสองพันไลค์นะครับ
แต่พูดหน่อยดิพูดเหมือนนะแต่ที่ทำ
มันไม่เหมือนน้าแตคนในจอเลยเนาะ
เอ้าหน้าจอกับหน้าจอมคนละอย่าง
เฮ้ยสวัสดีค่ะ FC ท่านนะคะน้าแตก็มาให้กำลังใจนะคะ
เหมาเซ็นลอตเตอรี่ก็มาว้ายนะครับผมถือผมใจแล้วครับพี่น้องเออผมมีไหนจะมาเส้นกันจะมาเส้นกัน
ยายล่ะ ยายกับตา
ยายไม่มายายอยู่นาน
ใช่ไหมล่ะ
ค่ะ
มากันหน้าตาย
ตากับน้าตายนะคะ FC เนาะ
เออช่างกินช้างผมกินเสือ
ให้มากินข้าวกินข้าว
เออสวัสดีทุกคนนะ
ไป
ทุกท่าน
เขาไป
เอาจากอันนี่ยังคือเอาซีซีมันที่ออกจะบอก
บอกเพิ่นว่าไอ้ที่เพิ่นถามว่าที่ที่นี่บอกเพิ่นมาดึงจ้างมาโอ้ย
ดึงมาแล้วคุณได้ใจ
จักแล้วผมไม่ได้เอาเด้อนะ
มาในบ้านลำไยจากกกอกของยาชิ
แอนเขามา
เข้ามาเข้ามานะครับพี่น้อง FC ซีซีตามีแห้งเนาะมันก็มีแห้งแต่สีเนาะเอามามามาใครอยู่หันก็เข่ามาเนี่ยมา
แม่หา YouTube ไม่เจอ แม่หา YouTube ไม่เจอ หา YouTube
เฮาแบบมันบ่ได้มันเดดเนาะ
นี่ไงผู้เชี่ยวชาญนั่งนี่ผู้เชี่ยวชาญ
ค้นหายังไง ค้นหาไม่เจอ
สี่เก้าเผื่อโอนมาโอนมาไปเจียวก็ได้นะครับ ไว้น้ำข่อยตื่นยังปั่น
เน็ตไม่มีเลยนะ
เอาเบิ้งเบิ้งสาข่อยก็ได้ไปเบิ้งนะผม
มาบอกว่าแรงพืชไม่เห็นมีเลยเลย
ฮะ
เดี๋ยวปิดเครื่องเปิดใหม่
สวัสดีค่ะ
เม็ดมาเลย
เออฮะ
สองแปดนี่
บอกฮะมามาไปอยู่ได้ โอ้วันนี้ก็นัดเตมาแล้วครับพี่น้อง FC
นั่งเฮียเดียวไล่สด
แหมนั่งตั้งนานไม่ยอมหันมาเลยนะ
มานั่งใกล้กันแล้วมาไล่ไล่สด
ใครไม่เคยเห็น
มามามาเป็นเป็นเป็นยังไงเป็นยังไงเอาวันนี้เอาเป็นอะไรเป็นอะไรวันนี้เหรอ
วันนี้ข้างใน
เฮ้ยเฮ้ยให้มันทางไหมล่ะ
เจ้าบ่ได้ขึ้นไปฟังน้ำเขาบอกเป็นอะไร
ไม่
เขาว่านั่นเขาไอ้ พอดีมันมีมันมีคนไปถ่ายรูปอยู่ข้างหน้านะ
อ๋อครับผม
เราไล่เขาจะไล่ออกไหมนั่นน่ะถ่ายรูปข่อยอะ
อ๋อเขาถ่ายรูป
หน้าตายหน้าตายหน้าตายกับนั่นน่ะ
ไปเรียกน้าต่ายออกมาไหม
นักข่าวอากาศแบบใจขนาดเลย
ฮะ
เขาใจขนาดเลย
บอกโอ้
ต่อหน้า
มาค่ะ
ต่อหน้าตำรวจ
ครับผมต่อหน้าตำรวจเลยเนาะโอ้หน้าตายอยู่ด้านในบ่ตัวนี้
ก็เขาให้เขาให้ออกข้างนอก
โอ้
ให้ออกข้างนอกเขาให้เขาให้เข้าไปมีผู้ติดตามอย่างละคน
โอ้ผู้ติดตามอย่างละ
อย่างละคน ของลุงพลป้าแตนก็น่าจะจะมีแค่ป้าแตนไป
อืม
ผู้ใดรอกว่าไผวะตาม FC เนาะ
บ่รอดตอนนี้หิวหิวเขา
ไปเอาข้าวมาให้เขากิน
แต่
ไปแล้วไปแล้ว
มันแต่สอบที่แรกกันคิดว่าไอ้ทางกันทางที่มาน่ะมันคือว่าสิเขาจะสะพานที่เลี้ยวๆมันก็ขี่เลนเซยมาบัดนี้
อ๋อบ่
เบิ่งนาฬิกามัน2โมงครึ่งแล้วมัน
เออมันสองโมงแล้วก็เหยียบมาแล้วเจ้าว่าจะได้เจ้าคิดจะได้มื้อนี้เอาเจ้าความคิดของเจ้ามันเป็นจังไดมื้อนี้
ผมพูดไม่ได้ แต่ว่าได้อันนั้นมาอยู่
แม่เฮาความคิดส่วนตัวเฮาก็บ่ได้แทรกแซงเพิ่นเนาะเอาความคิดของเฮามันเป็นจังไดอืมมันสิเป็นในแนวทางไหน
เออในใจลึกๆของน้าแต
ในใจลึก
เข้าข้างเจ้าของพี่แหละเนาะ
บ่แล้วเฮาก็ว่านั่นเป็นกลางเป็นถ้ำนี่แหละ
กลับค่ำแน่นอน
ฮะ
วันนี้กลับค่ำน่าจะค่ำน่าจะค่
กลับค่ำแน่นอน
โอ้น่าจะค่ำบ่
จ้ะ
โอ้
เที่ยงก็บ่ได้พักบ่หรือจังได
พี่น้อง FC บา
พัก พักแล้วก็บ่ายต่อ
แม่นบอก
ก็คือสิว่าเป็นแนวทางที่ดีอยู่ดอกมื้อนี้เนาะ
ำแต่ว่าก็เอ่อมันมีมันมีหลายอย่างที่ได้ข้อมูลมาก็หลายอย่างอยู่
โอ้ได้ข้อมูลมาหลายอย่างอยู่พี่น้อง FC
ก็ก็ให้กำลังใจนั่นแหละแต่ว่า
ให้กำลังใจเนาะ
จะรอจนกว่า จะรอจนกว่าป้าแตนจะลงมานู่นแหละ
แต่ว่าไม่ว่าจะผลจะออก
วันนี้เนี่ยมัน
ยังไงก็มาเป็นกำลังใจเนาะ
วันนี้ได้ตั้งแต่เมื่อวานเนี่ยตั้งแต่เมื่อวานนี้ได้ข่าวมาแต่เมื่อวานเนี่ยไม่รู้ว่าข่าวอะไรหรอกแต่ก็น่าเชื่อถืออยู่
ตากับยายเราว่าในใดตาสิให้กำลังใจ
ก็โทรไปให้กำลังใจโทรไปให้อยู่
อยู่ โอ้เรา
เมื่อวานนี้โทรไปไลน์
ให้ แต่ว่าเราให้กำลังใจอยู่เพื่อนเนาะ
เล่าโทรไปแล้วก็บอกว่าเออน้องสิไปเด้อเออตายายกับบ่ได้ไป
โอ้
ตายายก็ไม่ได้ไปก็เลยบอกว่าให้น้าแตกับน้าต่ายไป
มาแล้วเข้ามาแล้ว
น้องจะไปให้กำลังใจเด้อบอก
ไป
แต่ว่าแม่ก็อวยพรให้อยู่เนาะอืมอวยพรทางโทรศัพท์ให้อยู่เนาะ
โทรไปไลน์อยู่
เออโทรไป
โทรไปทางไลน์อยู่โทรไปให้กำลังใจ
โทรให้กำลังใจอยู่พี่น้องเอ้ย
มันได้ข่าวมาหลายอย่างก็เลยปวดหัวอยู่เลย
อยากข่าวมากนะแม่
ได้เข้ามาหลาย
ได้ข่าวมาหลายอย่างได้ข่าวมาหลายทางก็ได้ปวดหัวอยู่
ฮะ
เอาสองกล่องพอ
แต่ว่านั่นเอาไปโลดไปโลด
มันมีแค่สองคน
เอาโลดไปโลด
ขอบคุณมากขอบคุณมากเดี๋ยวผมเขาเข้าไปข้างในดิ
น้ำเฮาดิ
ขอบคุณครับ
ครับครับครับ
จะไปเลยเหรอ
ข้างในแล้วไปข้างในแล้ว
มามามา
มาไวจัง
ข่อยบ่ได้
ไม่
ยังไม่ได้แปดนาทีเลยนี่นะ
แล้วหน้าตายจะออกมาไหมนี่ตายมันจะออกมาไหม
บ่ได้
ยูทูบก็เห็น
บ่ได้บ่ได้ท่านหอนเนาะไม่ที่เราจะได้ที่เรา
ขอบคุณนะคะ
ถึงไม่ถึงก็กิน เขาหิวข้าวใช้กินหมดอยู่บ่นี่
เห็นแต่ไลฟ์สดไม่ใช่
เอาไหมใส่กินกล้องนึง
เพิ่นสิจ้างรถแห่ให้อยู่ได้
ฮะ
สิเพิ่นสิจ้างรถแห่ให้อยู่ได้
ตอนนี้มันได้ข่าวมาสองสองทางก็เลยเป็นก็เลยเป็นเป็นอุ้ม
เออนั่นแหละเอาเอาท่อนสั้นๆ พูดอะไรฝากอะไรถึงป้าแตนกับลุงก็พอ
ไม่ไม่ต้องฝากหรอกแค่
อืม
แค่มาเขาเขาก็คงอยู่แล้ว
โอเคแค่นี้แหละ
น้องๆมาก็น้องๆมาก็เขาก็คงรู้แหละ
เข้าใจ
เมื่อวานนี้ก็คุยกันอยู่
ค่ะ
โทรคุยกันอยู่ก็เออว่าจะว่าจะมาว่าจะมาว่าจะมา ตายายไม่ได้มาเด้อแต่ให้กำลังใจอยู่เขาก็อวยพรมันแม่อยู่นั่นแหละ
หนูหนูไม่ว่า
อวยพรวันแม่
นี่หนู
แต่ทีนี้เขาเข้มเขาเข้มเด้คือข้างในน่ะตำรวจเต็มเลย
อ๋อตำรวจเต็มเลยเนาะในเนาะ
คือเต็มคือมาเต็มมาเต็มกราฟเลยเนี่ยแล้วแล้วเขาไม่ให้ไอเขาให้เข้าไปมีผู้ติดตามได้แค่คนเดียวเออฟังน้ำพุ่นกับสิมีอยู่สามสี่พน
อ๋อ
ไปนั่งกับไปนั่งอยู่พุ่น
แม่นไผมา
ไปนั่งกับเมนตากันอยู่พุ่น
ก็แค่บ้านเขาแหละ
น้าแต่นั่งอยู่ข้างนอกตรงนี้ใช่ไหมคะ
เออกับแก่งเก้าอะละ
เก่งเก่า
เห็นรถเขามาอยู่จ้ะ
อ๋อเก่งเก่า
สี่คน
แต่คนที่จะเข้าไปข้างในก็คืออย่างละหนึ่งคน
แต่ก็เข้าไปบัดดีไอ้ผู้รู้ทางกฎหมายทางฝั่งเขาอยู่ดิเผอิญเผอิญมันจอดรถใกล้กันนะก็สิบ่วัดดีกันจะไง
เอาก็ตามมารยาทเนาะ
ผู้รู้
ฝั่งนู้นฝั่งนู้นเข้ามาสามเข้ามาสาม
โอ้ที่ดูแล
เข้ามาสามสี่คนก็
ก็ว่าแม่น
ก็เคยคุยกันเนาะเคยเคยนั่ง
เคยกินน้ำกันเนาะ
เคยกินน้ำกันก็เลยไปบัดดีก็เลย
เปิดต้องทัก
แต่แกผอมลงมากเลยนะทีมทีมทนายเขานะ
เองขึ้นหนักโอ้ก็ได้ไหนเนาะกินเขาบ่แซ่บเนาะบ่หลับก็เนาะ
นอนมาหลับแล้วเนาะจะเห็นจังไดเนาะเลย
เอาก็สิมีหมดเลยเนาะเออปกติต้องกินข้าวอิ่มนอนหลับ
ต่างคนต่างต่างคนต่างคนต่างตกใจกันเนี่ยไปจอดรถใกล้กัน ผมก็นึกว่ารถใครรถแคมรี่
น้าแต่เห็นทีมทนายฝั่งลงไหม
ก็ไปหวัดดีก็ไปกอดกันอยู่ไปจับมือจับแขนกันมันมันคนละอย่างนะ